พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล
วันนี้ก็มาขึ้นบทที่ 7 นะครับ ก็มี จดหมายฝากมาจาก ผู้นำที่คริสตจักรโครินธ์นะ มาถึงอาจารย์เปาโล แล้วก็มีคำถามว่าการที่ผู้ชายเนี่ย จะไม่ข้องแวะกับผู้หญิงเลยเนี่ยดีไหมนะ เปาโลบอกว่าถ้าทำได้ก็จะดีนะ ทำไมเขาจึงถามอย่างนั้น ก็เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า ผู้ชายเนี่ย ถ้า ไปแต่งงานนะฮะ แล้วก็ มีครอบครัวเนี่ย มันก็จะมี เป็นการผูกพันที่ ตลอดชีวิตนะ ที่เสี่ยงมากนะ ก็ ขนาดสาวกของ พระเยซูนะ เมื่อได้ฟังพระเยซูสอนเกี่ยวกับเรื่องความผูกพันของสามีภรรยาเนี่ย แล้วก็ผูกพันกันตลอดชีวิตห้ามหย่าร้างเนี่ย โอ้พวกสาวกที่เป็นบรรดาผู้ชายเนี่ยได้ยินอย่างนั้นแล้วก็ขยาดเลยนะครับแล้วบอกถ้าความสัมพันธ์แบบ สามีภรรยาต้อง ผูกมัดแบบนี้เนี่ย โอ้ไม่แต่งดีกว่านะครับเนี่ยพระเยซู เมื่อพระองค์สอนว่าอย่าให้ผู้ใดแยกสามีภรรยาออกจากกันเพราะพระเจ้าผูกพันเขาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะสาวกก็เลยบอกถ้าลักษณะสามีภรรยาเป็นอย่างนั้น ไม่เป็นสามีภรรยากันเลยก็ดีกว่า ใช่ไหม มันเสี่ยงมากเพราะผู้หญิงคนนี้นะและสมัยก่อนก็ ไม่ได้เปิดโอกาสให้มีการจีบมีการศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอกันนะครับก็คือพ่อแม่ก็จัดนะเป็นคนจัดให้ แล้วถ้าเกิด แต่งแล้ว เข้ากันไม่ได้มีปัญหา ห้ามหย่าร้างต้องอยู่ด้วยกัน แบบนั้นตลอดชีวิตโอ้สาวกได้ยินบอก มันเสี่ยงเหลือเกิน ชีวิตเรา ดูแลตัวเองเรามีอิสระเสรีแล้วเราไปแต่งผูกพันกับอีกคนหนึ่งไม่รู้จะเป็นยังไงเขานิสัยยังไงเขาจะเข้ากับเราได้ไหมดูอยู่แล้วจะมีความสุขหรือเปล่าถ้าเข้ากันไม่ได้อยู่แล้วไม่มีความสุขมันก็คงจะทุกข์ทรมานใจไปตลอดชีวิตอย่าร้างกันก็ไม่ได้นะอยู่ก็ต้องยอมรับ นะในความบกพร่องของเขานะความรู้สึกว่าไม่เป็นที่ถูกใจเราเราก็ต้องอดทนนะ ด้วยความรักเพราะความรักนั้นก็อดทนนานนานแค่ไหนนานตลอดชีวิตเลยโอ้โหวันนี้ มันก็เลยเสี่ยงแล้วก็ ยุ่งยากหลายอย่างนะมีภาระมีความรับผิดชอบต้องดูแลซึ่งเดี๋ยวเปาโลก็จะอธิบายนะครับในบทที่7เนี่ย ก็เมื่อชีวิตแต่งงานเนี่ยมันมี เขาเรียก ข้อผูกพัน ที่ยาวนานแล้วก็ต้องรับผิดชอบกันแบบ ตลอดชีวิตแบบนี้เนี่ย ไม่ผูกพันไม่เกี่ยวพันกันเลย ก็จะดีกว่าไหมนะอันนี้ก็คือ เปาโลก็บอกนะ ว่าการที่ผู้ชายไม่ข้องแวะกับผู้หญิงเลยก็ดีแล้ว ถ้าทำได้ก็จะดีนะก็จะดีเลยนะเปาโลนี้ไม่มีภรรยา พระเยซูก็ไม่ได้แต่งงานนะครับแต่ว่าเปโตรเนี่ยก็มีภรรยานะครับยอห์นสาวกที่เป็นคนหนุ่มก็ไม่มีภรรยานะครับทีมของเปาโลคือทิโมธีก็เป็นคนหนุ่มก็ไม่ได้มีภรรยาก็คล่องตัวนะครับในการเดินทางในการรับใช้ปฏิบัติพระเจ้าได้เต็มที่นะแต่ว่า เปาโลก็ต่อเลยนะครับมีเงื่อนไขมีข้อแม้ถึงแม้ว่าผู้ชายนี่นะจะเป็นโสดไม่แต่งงานเลยไม่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงในเรื่องเพศเลยก็ดีแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ทุกคน จะทำได้นะครับเหมือนที่พระเยซูตรัสกับสาวกบอกว่า ไม่ใช่ทุกคน จะปฏิบัติได้นะในการที่จะไม่ข้องแวะไม่แต่งงานไม่มีครอบครัวเลยนะ เพราะว่า ถ้าหากว่าทำไม่ได้นะความต้องการทางเพศมีอยู่แล้ว ไม่รู้จะมีการตอบสนองความต้องการทางเพศได้อย่างไร เพราะทางเดียวที่ถูกต้องที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้คือต้องแต่งงาน ต้องมีคู่ครอง เพราะฉะนั้น ถ้าไม่แต่งงานแต่ว่าไม่สามารถ ควบคุมความต้องการทางเพศได้ก็เสี่ยง ที่จะล้มลงในความบาปเรื่องเพศนะเปาโลก็เลยบอกว่าแต่เพื่อป้องกัน การล่วงประเวณีผู้ชายทุกคนควรมีภรรยาเป็นของตน คำว่าควรมีภรรยาเนี่ยคำว่าภรรยาเป็นเอกพจน์นะครับ เพราะฉะนั้นมาตรฐานของเปาโลมาตรฐานของพระคัมภีร์ใหม่ ผู้ชายจะต้องแต่งงานกับผู้หญิงเพียงคนเดียวนะครับ มีภรรยาเดียวสามีเดียวนะครับผู้หญิงทุกคนก็มีสามีเป็นของตน อันนี้คือป้องกัน การล่วงประเวณีป้องกันความผิดทางเพศ เมื่อแต่งงาน ก็นะความต้องการทางเพศก็มีการตอบสนองได้จากคู่ครองนะไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็ตามนะครับอันนี้ก็ เป็นอะไรที่ พระคำของพระเจ้าได้บอกไว้นะแล้วก็เมื่อแต่งงานแล้ว สามีและภรรยาเนี่ยควรจะปฏิบัติต่อกันตามควรนะ ตามสมควรคือตามธรรมชาติ นะสนองความต้องการทางเพศให้ถูกต้องตามควรตามธรรมชาตินะ แล้วก็ภรรยาก็ปฏิบัติสามีอันนี้พูดถึงเรื่องทุกๆเรื่องนะครับในชีวิตแต่งงานแล้วก็เปาโลก็เน้นเรื่องเพศนะแต่ว่าไม่ได้พูดตรงๆนะครับ โดย ได้บอกไว้ว่าเมื่อแต่งงานแล้วนะ การตอบสนองความต้องการทางเพศต่อกันและกันนั้นก็ให้มันเหมาะสมแต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกันก็พูดคุยกันได้นะเรื่องเพศคุยกันได้ในสามีภรรยาไม่ถือเป็นเรื่องสกปรกไม่ถือเป็นเรื่องลามก เพราะว่าความต้องการทางเพศนั้นมาพระเจ้าใส่ไว้ในการทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง และในความเป็นชายและหญิงนั้นก็มีความต้องการทางเพศอยู่ในนั้น แล้วเมื่อแต่งงานแล้วก็คุยกันได้เพราะนี่เป็นช่องทางเดียวที่ความต้องการทางเพศจะได้รับการตอบสนองอย่างถูกต้อง แต่ละคู่ก็มีความต้องการไม่เหมือนกัน ก็คุยกันได้นะครับคุยกันได้เพื่อจะได้มีความสุขในชีวิตของการแต่งงาน แล้วเปาโลก็ได้ให้หลักเอาไว้ว่า ภรรยาไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตนแต่สามีมีอำนาจเหนือร่างกายของภรรยา ทำนองเดียวกันสามีไม่มีอำนาจเหนือร่างกายตนแต่ภรรยามีอำนาจเหนือร่างกายของสามี ข้อ4เนี่ยกำลังให้หลักการเอาไว้ว่า เมื่อ ตรงนี้นะครับบอกว่าภรรยาไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตนสามีมีอำนาจเหนือร่างกายของภรรยา หมายความว่าเมื่อสามีมีความต้องการทางเพศภรรยาก็จะต้องตอบสนอง เพราะร่างกายของภรรยานั้นเป็นของสามีแล้วนะสามีก็ตอบสนองแต่ให้ มีเพศสัมพันธ์ตามธรรมชาติตามที่ควร ไม่ใช่แบบวิปริต พิสดารวิตถารอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่ก็เป็นอะไรที่ เปาโลได้บอกไว้นี่ครับเนี่ย ปฏิบัติตามต่อภรรยาตามควร เพราะว่าบางทีมันมีการ มีเพศสัมพันธ์แบบวิตรฐานนะครับที่ แบบโรคจิตแบบเจ็บปวดแบบต่างๆอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ถูกต้องแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่ง ห้ามเหมือนกันนะครับตรงนี้คือคำว่าตามควรเนี่ยก็กำกับเอาไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อสามีมีความต้องการทางเพศภรรยาก็ตอบสนองถึงแม้ว่ารู้สึกว่าไม่อยากแต่ว่าพระคำของพระเจ้าบอกว่าเมื่อเราแต่งงานแล้วร่างกายของเราก็เป็นของเขาเมื่อเขาต้องการ มีเพศสัมพันธ์เราก็ตอบสนอง ทำนองเดียวกันนะครับร่างกายของสามีก็เป็นของภรรยาเมื่อภรรยามีความต้องการทางเพศสามีก็ตอบสนอง อันนี้คือความหมายนะครับ ทีนี้ มีบางครอบครัวนะ คิดว่าไม่มากแต่ก็มีบางครอบครัวนะครับ ที่ภรรยาเนี่ยใช้เรื่องนี้เป็นอาวุธโจมตีสามี คือเจ็บแค้นสามีนะ แค้นเคืองสามี เมื่อสามีต้องการมีความต้องการทางเพศก็ปฏิเสธไม่ยอมให้หลับนอนด้วยนะครับเป็นการแก้เผ็ดเป็นการต่างๆเหล่านี้นะ แล้วภรรยาบางคนก็มีทิฏฐิแล้วไม่ยอมเลยนะครับ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไป1อาทิตย์2อาทิตย์เดือน2เดือน3เดือน5เดือน6เดือนเป็นปีในที่สุดสามีก็มีความต้องการทางเพศก็ปลดปล่อยไม่ได้เพราะภรรยาไม่ยอม ในที่สุดเรื่องปัญหาใหญ่ก็เกิดขึ้นคือภรรยาคือสามีก็ต้องไปหลับนอนกับผู้หญิงคนอื่น มันก็เลยกลายเป็นเรื่องใจ ขึ้นมามากมายตามมาเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงห้าม นะภรรยาอย่าคิดว่านี่คือร่างกายของฉัน ฉันมีสิทธิ์ฉันไม่ยอมตอบสนองฉันไม่ยอมร่วมหลับนอนด้วยมันก็เป็นสิทธิ์ของฉันเพราะว่านี่ร่างกายของฉัน เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะมา บีบบังคับ แต่พระคัมภีร์บอกว่า เมื่อแต่งงานแล้วภรรยาไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตนเห็นไหมตรงเนี้ยถ้าเราไปทำแบบนั้นเราผิดพระคัมภีร์1โครินธ์บทที่7ข้อ4สามีเหมือนกันนะครับบอกว่านี่คือร่างกายของผมผมไม่ต้องการมีเพศสัมพันธ์ผมก็ไม่ยอมก็ผิดอีกเหมือนกันนะอันนี้คือหลักการที่พระคำของพระเจ้า ได้วางเอาไว้ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในเรื่องนี้เราตอบสนองซึ่งกันและกันปัญหาใหญ่ มากกว่านี้จะไม่ตามมาคือการนอกใจ การละเมิดนะ ล้ำเส้นก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ อยากจะ บอกไว้ตรงนี้นะครับแล้วถ้าหากว่ามีใครที่เข้าใจผิดก็เข้าใจใหม่ให้ถูกต้องนะแล้วก็คุยกันนะตอบสนองความต้องการของกันและกันในเรื่องเพศเพราะก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับในชีวิตของการแต่งงาน นะถ้ามีอะไรก็สารภาพบาปต่อกันขอโทษต่อกันและกันยกโทษให้แก่กันและกันอย่ามีใจขมขื่นและเอาเรื่องนี้มาเป็นอาวุธตอบโต้แก้แค้นแก้เผ็ดกันอันนี้ผิดนะครับผิดพระคัมภีร์นะ แล้วก็ ในนี้ก็บอกว่าอย่าปฏิเสธการอยู่ร่วมกัน ก็คือการมีเพศสัมพันธ์อย่าปฏิเสธนะครับเพราะนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้สถาปนาไว้นะครับแต่ให้เราตกลงเป็นการชั่วคราวถ้าไม่มีเรื่องเพศสัมพันธ์ก็ตกลงเป็นชั่วคราวเพื่ออุทิศตัวในการอธิษฐาน แล้วจึงค่อยมาอยู่ร่วมกันอีก เพื่อไม่ให้ซาตานชักจูงให้ทำผิดเพราะตัวอดไม่ได้ อย่างพวกอิสราเอลนะครับ เวลาที่ โมเสสก็สั่งพวกผู้ชายอิสราเอลทั้งหมดเลยนะครับ ว่าใน ให้ชำระตัวให้บริสุทธิ์ภายใน3วันนี้ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงก็คือว่างดเว้นการมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของตัวเอง3วัน เพราะว่า ชำระตัวเองให้บริสุทธิ์ ในวันที่3นี่พระเจ้าจะลงมาพบพวกเขาที่ภูเขาซีนาย เพราะฉะนั้นผู้ชายทุกคนก็งดเว้นการมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง อีกครั้งหนึ่งนะครับที่สั่งโยชูวาสั่งอิสราเอลทั้งหมดเลยว่าชำระตัวเองให้บริสุทธิ์ใน3วันก็คือไม่ให้มีเพศสัมพันธ์กับภรรยา นะ เพื่อว่าจะยกข้ามแม่น้ำจอร์แดน นะพระเจ้าจะทรงนำข้ามแม่น้ำจอร์แดนเพราะฉะนั้นมันจะมีบางวาระนะที่ จะงดเว้นการมีเพศสัมพันธ์เพื่ออุทิศตัวในการอธิษฐานชำระตัวให้บริสุทธิ์นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สมควรที่จะกระทำนะครับอันนี้ได้บอกเอาไว้พวกอิสราเอลเขาก็ปฏิบัตินะครับหรือบางครั้งในบางช่วงเวลาที่เป็นเทศกาลที่สำคัญที่เขาจะต้องชำระตัวเพื่อพระเจ้าเนี่ยเขาจะงดเว้นการมีเพศสัมพันธ์ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาปฏิบัติกันนะครับ ก็คริสเตียนเราก็ปฏิบัติได้นะครับ เราต้องการอดอาหาร เข้าเฝ้าพระเจ้าจริงๆ3วันนี้เราจะอดอาหารแสวงหาพระเจ้าอธิษฐานนะหรือไม่ก็5วันหรือ7วันก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งปฏิบัติได้แต่ก็ต้องคุยกันตกลงกันก่อนเมื่อผ่านช่วงนั้นแล้วก็กลับมามีเพศสัมพันธ์ตามปกติกันได้นะครับอันนี้บอกว่า อันนี้ไม่ใช่ เป็นการสั่งนะครับแต่ว่าเป็นการอนุญาต เปาโลบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนเขานะ แต่ว่าก็คือมันเป็นเหมือนหมายถึงว่า เป็นโสดเลยนะครับ จะได้ ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่อง การต้องบักคอยเอาใจต้องคอย ปฏิบัติคู่ครองต่างๆเนี่ยเรื่องนี้ก็ตัดไปได้เลยนะครับอุทิศตัวได้เต็มที่แต่เปาโลก็รู้ว่าทุกคนเนี่ย ได้รับของประทานจากพระเจ้าที่ไม่เหมือนกันเหมาะกับตัวเองคนหนึ่งก็ได้รับอย่างนี้อีกคนหนึ่งก็ได้รับอย่างนั้น สำหรับเปาโลไม่มีปัญหานะครับเขาไม่มีภรรยาก็ไม่มีปัญหานะครับ เขาควบคุมความต้องการทางเพศได้ไม่มีปัญหานะ พระเยซูก็ ตรัสนะครับ กับพวกสาวกอันนี้ผมก็ย้อนกลับไปนะครับอ่านให้เราฟังนะครับ พระเยซูก็บอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้นะไม่ใช่ทุกคนจะรับประพฤติตามข้อนี้ได้ เว้นแต่ที่ทรงให้ประพฤติได้เห็นไหมบางคน ปีเตอร์แวกเนอร์บอกของประทานอันหนึ่งนะครับก็คือการเป็นโสด นะรวมอยู่ด้วยนะครับในการสำรวจของเขา ด้วยว่าผู้ที่เป็นขันทีแต่กำเนิดก็มีนะ หมายถึงว่า เกิดมาก็ไม่มีความรู้สึกต้องการ ทางเพศนะครับกับ เพศตรงข้ามนะครับ ผู้ที่มนุษย์ทำให้เป็นขันทีก็มีก็คือตอนนะครับ ตอนตัวเองนะ ผู้ที่กระทำตัวเองให้เป็นขันทีเพราะเห็นแก่แผ่นดินสวรรค์ก็มี อย่างเปาโลนี่นะครับ ทำตัวเป็นขันทีเพราะเห็นแก่แผ่นดินสวรรค์ก็คือไม่แต่งงานนะอุทิศตัว พระเยซูก็ไม่แต่งงานนะ นักบวชของแคทอลิกนะก็ไม่แต่งงานนะครับตามหลักแล้วไม่แต่งงานไม่มีภรรยา แม่ชีแคทอลิกก็ไม่มีครอบครัวนะครับอุทิศตัวให้กับพระเจ้าเพราะเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะ เปาโลก็รู้ว่า ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า เนี่ย ถ้าอดไม่ได้ก็ให้แต่งงานนะ ก็คือ ในข้อ8เนี่ยเปาโลก็เลยกล่าว กับพวกที่ยังไม่ได้แต่งงานหรือพวกที่แต่งงานแล้วก็คู่ชีวิตเสียชีวิตไปนะครับพวกโสดและพวกแม่ม่ายนะขอกล่าวแก่คนกลุ่มนี้ ว่าการที่เขาจะอยู่เป็นโสด เหมือนอย่างเปาโลเนี่ยก็ดีแล้ว เปาโลก็เชียร์เลยนะอยู่เป็นโสดนี่ดีอยู่เป็นโสดนี่ดีนะ แต่ถ้าหากว่าอยู่ไม่ได้ คือยั้งใจไม่อยู่ ก็แต่งงานเสียเถิด เพราะแต่งงานเสียดีกว่ามีใจเร่าร้อนด้วยกามราคะหมายถึงว่ามีความต้องการทางเพศที่คุมไม่ค่อยจะได้มีปัญหาในเรื่องนี้เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนรู้ว่าไม่ได้เขาอยู่คนเดียวไม่ได้เขาต้องแต่งงานเปาโลก็เลยบอกว่า ก็แต่งเถิดนะ อธิษฐานและขอพระเจ้าทรงประทานคู่ครองให้นะที่จะแต่งงานนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะครับเปาโลก็สั่งเลยนะ แล้วก็บอกว่า คำสั่งนี้มาจากพระเจ้า ก็คือเมื่อแต่งแล้วเนี่ยห้ามหย่าร้างกัน ภรรยา อย่าให้ภรรยาทิ้งสามี นะ อันนี้เน้นที่ภรรยาทิ้งสามี เพราะว่าถ้าพี่น้องเข้าใจ background สังคมเวลานั้นนะครับ ผู้หญิงเนี่ย เป็นพลเมืองชั้นสอง ไม่ค่อยมีสิทธิ์มีเสียงเท่าไหร่ บางทีผู้หญิงที่เป็นภรรยาเป็นเหมือนสมบัติของสามี นะดีกว่าทาสหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็ คือตกเป็นเบี้ยล่าง แล้วก็มักจะโดนกดดัน ถูกข่มเหงนะ บางภรรยาบางคนก็น่าเห็นใจนะครับถูกทุบตีนะ โดนโขกโดนสับโดนว่านะจากสามีนะบ่อยๆ ก็ บางทีก็น้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็โดน ประจำเลยนะครับในที่สุดก็มีภรรยาบางคนที่หนีจากสามีไปเลยเพราะทนไม่ไหวนะเปาโลก็เลยหนุนใจแล้วก็บอกภรรยาว่าอย่าทิ้งสามี ให้อดทนนะนี่น่าเห็นใจมากนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราเป็นผู้หญิงในสมัยนี้เราต้องขอบคุณพระเจ้านะครับดีกว่าผู้หญิงในสมัย ศตวรรษแรกหัวนั้น แต่ผู้หญิงปัจจุบันนี้นะครับบางประเทศนี่ก็ยังน่าเห็นใจนะครับอย่างเช่นที่อินเดียเนี่ย โอ้โหผู้หญิงนี่ ยังถูกรังแกมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ในบางประเทศในแอฟริกาก็ยังเป็นอยู่นะครับยังเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีแบบเดิม ที่กดขี่พวกผู้หญิงนะครับแต่ประเทศไทยเราก็ เปลี่ยนไปแล้วนะครับผู้หญิงก็เป็นผู้นำผู้หญิงมีงานทำที่ดีผู้หญิงก็เป็นหัวหน้าในองค์กรต่างๆนะครับก็มีโอกาสนะครับก้าวหน้า ในด้านการงานนะครับ ก็ในนี้ก็เลยเน้นบอกว่าให้อดทนนะ อยู่กับสามี แต่ถ้าหากว่าทนไม่ไหวจริงๆนะพอโดนซ้อมนะสามีเลี้ยงด้วยลำแข้งจริงๆนะครับ เรียกว่า ตบตีจะทำทารุณจนรู้สึกทนไม่ไหวนะอยู่ไปนี่สงสัยจะพิการแน่นอนก็เลยต้องหนีนะทิ้งสามีไป เปาโลถ้าเป็นเคสอย่างนั้นเนี่ยก็บอกว่าอย่าให้นางไปมีสามีใหม่ นะอย่าให้ไปมีสามีใหม่ ผู้หญิงเนี่ยบางที ไม่มีที่ไปจริงๆน่าเห็นใจนะครับส่วนใหญ่ผู้หญิงที่หนีสามีเนี่ยก็จะกลับไปหาพ่อแม่ของตัวเองนะแต่ถ้าพ่อแม่ตายไปแล้ว โอ้น่าเห็นใจมากนะครับเพราะว่าสังคมเวลานั้นไม่มีงานให้ผู้หญิงทำ ผู้หญิงพอแต่งงานปุ๊บ ก็คือเป็นภรรยาเป็นแม่บ้าน เป็นแม่ที่จะเลี้ยงลูกนะเพราะฉะนั้นการหาเลี้ยงเนี่ยเป็นหน้าที่ของสามี ถ้าหนีสามีทิ้งสามีออกจากบ้านสามีไป ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงก็อยู่ยากลำบากมากนะครับอยู่ยากลำบากมากนะ ก็ ในที่สุดมักจะไปมีสามีใหม่นะครับเพื่อจะมีคนปกป้องเพื่อจะมีคนเลี้ยงดูนะอันนี้คือสภาพของสังคมในเวลานั้นซึ่งแตกต่างจากสมัยนี้มากนะครับนะ แล้วก็เปาโลบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ก็ให้นางเนี่ยกลับมาคืนดีกับสามีเก่า นะ อันนี้ก็คือสำหรับผู้หญิงสำหรับผู้ชายนี่ครับ เปาโลก็บอก ผู้ชายที่แต่งงานเนี่ยบอกว่าอย่าให้สามีหย่าร้างภรรยาเลย นะ ทีนี้การหย่าร้างบางทีก็ เกิดขึ้น ง่ายๆเลยนะครับ ผู้หญิงภรรยาซักเสื้อผ้าไม่สะอาด อย่านะครับ ทำอาหาร ไม่อร่อยนะ หุงข้าวไม่สุกไม่นะไข่เจียวก็ไม่ทำอะไรต่างๆเนี่ยไม่เป็นที่พอใจ ของสามีหลายๆครั้งเขาสามีก็ ฟ้องหย่านะ ก็เป็นอะไรที่ เปาโลบอกก็ไม่ถูกต้องนะก็ไม่ถูกต้อง ก็ต้อง อดทนซึ่งกันและกันยอมรับซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ก็ เป็น สถานการณ์ของชีวิตคู่นะ ในสังคมในเวลานั้นนะ ก็มีการ หย่าร้างเกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีประเภทหนีจากสามีก็มีนะครับแต่เมื่อมาเชื่อพระเจ้าแล้วก็ควรจะอยู่กันด้วยความการปรองดอง และก็ด้วยความรักนะครับแล้วก็ เข้าใจซึ่งกันและกันนะ แล้วก็เปาโลก็ได้พูดถึงคนอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือคนที่ เมื่อแต่งงานเนี่ยทั้งคู่ไม่ได้เชื่อพระเจ้า และ ภายหลังการประกาศข่าวประเสริฐของเปาโล อาจจะมีภรรยา ที่มาเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าสามีไม่เชื่อ หรืออาจจะมีผู้ชายบางคนมาเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าแต่ภรรยาไม่เชื่อแล้วจะทำยังไง น่าจะทำไง อันนี้คือสภาพ ไม่ได้หมายความว่า ผู้ชาย ที่มาเชื่อพระเยซู และไปแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าไม่ใช่นะครับสภาพอันนี้หมายถึงว่าเขาแต่งงานไปแล้ว อยู่กินกันแล้วนะทั้งคู่ไม่ได้เชื่อพระเจ้ามาจากครอบครัวไม่เป็นคริสเตียน ตอนหลังมีคนใดคนหนึ่งมาเชื่อในพระเยซูแต่คู่ครองไม่เชื่อ ทำไงนะครับ ก็ เปาโลก็เลยบอกแนะนำว่าถ้าพี่น้องคนใดมีภรรยาที่ไม่เชื่อในพระคริสต์นางพอใจจะอยู่กับสามีสามีก็ไม่ควรหย่านาง หมายถึงว่าผู้ชายมาเชื่อพระเยซูนะ ผู้หญิงไม่ยอมมาเชื่อ ก็อย่าถือเหตุว่าเพราะว่าภรรยาไม่ยอมมาเชื่อพระเยซูก็เลยฟ้องหย่า อันนี้เปาโลบอกไม่ควรจะทำอย่างนั้นนะถ้าผู้หญิงพอใจจะอยู่ ถึงแม้สามีเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วผู้หญิงก็ยังพอใจจะอยู่กินกับสามีที่เชื่อพระเยซูคริสต์เจ้า ก็ ให้อยู่กินกันต่อไปนะ แล้วก็ทำนองเดียวกันนะ หญิงคนใดมาเชื่อพระเยซูและสามีไม่เชื่อและสามีพอใจจะอยู่กับนางก็ไม่ควรจะหย่ากับสามีนะก็คือก็อยู่กันนะครับอยู่กินกันสามีภรรยาต่อไปนะ ก็เปาโลบอกว่าเพราะว่าอิทธิพลของ สามีที่เชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าก็จะมีต่อภรรยาหรืออิทธิพลของภรรยาที่เชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าก็จะมีต่อสามีนะที่ชำระให้บริสุทธิ์ นะหมายถึงว่า ทำให้ครอบครัวดีขึ้นนะครับผ่านทาง ผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า จะเป็นช่องทางให้ความชอบธรรมของพระเจ้าได้เข้าไปในครอบครัวนั้น แล้วก็ที่สำคัญคือลูกนะลูกก็จะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์นะครับในนี้บอก ถ้าหย่าร้างกันไปลูกก็จะเป็นมลทิน คือลูกก็จะมีบาดแผลในจิตใจ ซึ่งไม่ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ยังคงอยู่ด้วยกันมันก็จะทำให้ลูกเนี่ยไม่มีมลทินไม่มีบาดแผลในจิตใจในชีวิตนะเด็กก็จะบริสุทธิ์หมายถึงว่าก็ยังอบอุ่นนะครับมีพ่อมีแม่อยู่กับเขานะ แต่ว่า นี่มีแต่ด้วยนะแต่ถ้าคนไม่เชื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยจะแยกไป ยังไงก็จะไม่อยู่เธอไปเชื่อพระเยซูฉันไม่ยอมรับและฉันไม่สามารถอยู่กับคนที่เชื่อพระเยซูต่อไปได้นะ ถ้าเป็นแบบนั้นเขายืนยันว่าเขาจะไม่อยู่ เปาโลก็บอกให้เขาไปเถิด อย่าให้เขาต้องจำใจฝืนใจ ที่จะอยู่แล้วก็ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้านะ เปาโลก็เลยบอกว่าให้แยกไปเถิดเรื่องอย่างนี้ไม่จำเป็นที่พี่น้องชายหญิงจะผูกมัดให้จำใจอยู่ด้วยกัน เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงเรียกเราให้อยู่อย่างสงบ นะเหมือนใน โรมบทที่12นะครับ ข้อที่ เดี๋ยวกลับไปดูนะครับ เปาโลก็เขียนไว้นะครับโรมบทที่12ข้อที่18ถ้าเป็นได้คือเรื่องที่ขึ้นอยู่กับท่านจงอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน เมื่อเขา ไม่อยากจะอยู่กับเรานะ โดยบังคับว่าถ้าไปเชื่อพระเยซูก็เลิกกันนะ อีกฝ่ายหนึ่งยังไงก็ต้องเชื่อพระเยซูนะ และเปาโลถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องเลิกเลิกก็เลิกนะ เลิกก็ต้องเลิก ก็ ไม่งั้นอยู่ด้วยกันทะเลาะกันตบตีกันไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะ ก็ อยู่อย่างสงบสุขให้เขาไปเถอะนะถ้าเขา ไม่อยู่กับเราแล้วนะเพราะอะไรเรื่องความเชื่อเนี่ยก็ต้องแยกกันไปนะ แล้วเปาโลก็บอกว่าเนี่ยดูก่อนท่านผู้เป็นภรรยาไฉนจะ รู้ได้ว่าท่านจะช่วยสามีให้รอดได้หรือไม่ ดูก่อนท่านที่เป็นสามีไฉนจะได้รู้ได้ว่าท่านจะช่วยภรรยาให้รอดได้หรือไม่อันนี้หมายความว่าถ้าอยู่ด้วยกันนะพยายามที่จะอยู่ด้วยกันเพื่อจะได้ มีบทบาทมีอิทธิพลจะโน้มน้าวจิตใจนำเขามาเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าได้นำคู่ครองมาเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าได้ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยเปาโลมากเหมือนกันนะครับ มาเชื่อคนหนึ่งก่อนแล้วคู่ครองก็ตามมาเชื่อทีหลังสมัยนี้ก็เหมือนกันนะครับ บางครอบครัวภรรยามาเชื่อก่อน ชีวิตเปลี่ยนแปลงสามีก็ตามมาแล้วก็มาเชื่อ นะหรือบางทีสามีเชื่อก่อน แล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงภรรยาก็ประทับใจก็ตามมาแล้วก็มาเชื่อนะแล้วก็ลูกๆก็มาเชื่อบางทีลูกๆเชื่อก่อน แล้วก็นำภรรยานำแม่มาเชื่อ พอลูกกับแม่เชื่อพ่อก็ตามมาทีหลัง อันนี้คือความหมายตรงนี้นะครับที่เกิดขึ้นนะ
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล